ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อโดนัทนะคะ แล้วเรื่องมันก็เกิดมาจากว่าเราเรียนวิศวะไฟฟ้าที่มจพนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่า final เนี่ย ใกล้สอบ final เราทำอะไรกันบ้าง แล้วก็คืออาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะไปเรียนแหละ คือโดนัทก็ไม่ใช่คนขยันอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเราก็เริ่มวันมาด้วยการไปเรียนนะคะแลบดีไซน์ก็คือเป็นวิชาที่แบบออกแบบสายไฟใช้โปรแกรมแล้วก็เขียนแบบออกมาว่าเราออกแบบสายไฟในอาคารเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นวิชาที่เรียนอยู่ แล้วก็ต้องส่งงานตอน final ด้วย อันนี้ก็คือรูปเซลฟี่ในคาบนะคะ โอ้ยแล้วเสร็จแล้วพอเรียนเสร็จเราก็มาอ่าอ่านหนังสือต่อนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ากลับบ้านอะก็คือไม่ได้อ่านแน่นอน เราก็เลยต้องมานั่งอ่านเอ่มที่อื่นนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็กินเค้กก็กินเค้กด้วย เพราะว่าเครียดนะคะ <laughs> แล้วกลับมาก็ต้องอ่านหนังสืออีกเพราะว่ามันจะไม่ทันแล้วไงทุกคน มันก็ต้องอ่านแล้วอะใช่ปะแล้วอ่านอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องฟังแบบอะไรไปด้วยไม่งั้นมันจะเครียดเกินค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมอะแบบอ่านหนังสือแล้วก็ฟังแบบที่มันเป็นเพลงเฉยๆไม่มีเนื้อร้องอะแล้วเราก็มาเปิด AutoCAD สักนิดนึงนะคะว่ามาดูงานว่าแบบเออเราจะส่งอะไร เสร็จแล้ววันต่อมาโดนัทก็ต้องมาสอบ conversation ภาษาอังกฤษนะคะ เป็น speaking test แล้วก็ฝนตกหนักมากเลย ตอนที่เดินออกมานะคะ อันนี้คือภาพตอนสอบเสร็จแล้ว อืมเราก็ต้องนั่งรออยู่แบบนึง แล้วก็อันนี้เป็นคะแนนสอบ speaking speaking test นะคะ ก็คือดีอยู่นะ